สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมสุพจน์คนน่ารักกับ อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ออกรถเป็นเรื่องง่าย ดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้าน พามาชมในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งอย่างที่ได้สัญญาไว้นะครับ ในส่วนของการแต่งส่งมอบให้กับลูกค้าแบบจัดเต็มในส่วนของแคมเปญและส่วนลดของแถม เดี๋ยวมาชมความสวยงามในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งของเราแคป S ของเรานะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของกระจังทางด้านหน้าจะเป็นสีเทา ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่นะ ในส่วนของทางด้านข้าง การจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งอ่ะ ชมความสวยงามกันก่อนเลยทางด้านข้าง นี่นะครับ ในส่วนของการจัดทรงคันนี้นะครับโหลดหน้า 2 หลัง 3 นิ้วนะครับ มาพร้อมในส่วนของตัวแม็กแบบสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับแม็กสีเข้มๆแบบนี้ มาพร้อมโปรโมชั่นในส่วนของตัวครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงิน พร้อมในส่วนของจุ๊บลมสีน้ำเงิน อันนี้แถมให้นะครับตามโปรโมชั่นเลยนะ ในส่วนของทางด้านท้ายแม็กจะเป็นขนาด 10.5 นะครับ ข้างหน้า 9.5 ข้างหลัง 10.5 ออฟจะลึกๆแบบนี้เลยนะ ลึกกันเลยทีเดียว แถมให้ด้วยนะ ชุดน้ำเงินแบบนี้นะ ใครอยากได้นะครับ ออกรถกับผมแถมให้นะ ที่อื่นไม่แถมผมแถมให้นะ ในส่วนของไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบโคมแดง มีเส้นลายสายฟ้าแบบนี้ให้ด้วย เห็นไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียว ทางด้านท้ายนะครับ มือเปิดจะเป็นแบบสีดำ ทางด้านล่างจะไม่มีกันชนนะ เพราะว่าในส่วนของรุ่น S จะไม่มีกันชนท้ายมาจากโรงงานนะ แต่วัยรุ่นก็ถอดออกอยู่ดีนะครับ ถ้ามีกันชนท้าย <laughs> เห็นไหมครับ ความสวยงามทางด้านข้าง จัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งแบบนี้นะ โปรโมชั่นของเรานะ บอกได้เลยนะครับว่าเร้าใจแน่นอน เดี๋ยวมาชมทางด้านท้ายของคลิปเลยนะ open cab แล้ว เปิด cab กันอย่างกว้างๆเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 speed แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุด อัตราเร่งดีนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านในอ่ะ ดูความกว้าง เห็นไหมครับ การออกแบบดีไซน์ของ Isuzu ของเรานะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคอนโซลหน้านะครับ ดูสปอร์ตนะครับ ในส่วนของนะครับการออกแบบ ในส่วนของทางด้านหน้านะเห็นไหมครับ อย่างหน้าที่ผมบอกไปนะครับนี่ไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นแม็กซิ่งแบบนี้นะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ กับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับ ออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วคันนี้นะครับส่งมอบจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ระยะทางไม่ใช่ปัญหานะครับ ขอให้คุณมีใจเปิดใจกับผมนะครับ ผมไปบริการถึงที่ส่งมอบกันถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งจ่ายเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันในส่วนของคลิปหน้านะครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนแต่งซิ่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับในส่วนของความสวยงามของแต่ละรุ่นให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับอย่าลืมนะครับคิดจะออกรถนะครับกับผมสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์ 0819713914 นะครับแล้วพบกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ